ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้นะคะ ช่วงที่เราไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันเลย เขาเริ่มคิดถึงคุณบ้างหรือไม่ และมีแนวโน้มบ้างไหมที่เขาอ่ะจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อน ลองมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ มาเช็คความรู้สึกของเขาในช่วงที่ ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าถามว่า ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าลืมหรือยัง อาจจะยังไม่ได้ลืมทั้งทั้งหมดนะคะ ไพ่เดวิลนะคะ ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังผูกติดเขาให้ยังนึกถึงคุณ ถึงแม้ว่า ภายนอกนะคะ ที่เขาแสดงออกเนี่ย คือเขาสบายอกสบายใจ เขาไม่เป็นอะไรนะ เขากินอิ่มนอนหลับ มีความสุขดี แต่มันเหมือนกับว่าที่เขาอะแสดงให้เราเห็นในลักษณะนี้ เป็นเพราะว่าเขามีกำแพง มีกำแพงขึ้นมาปิดกั้น ปิดกั้นความอ่อนแอ ความอ่อนไหวนะคะ ไพ่ใบนี้จะชัดเจนมากเลยว่าสิ่งที่คนคนนี้ต้องการทำให้คนทั่วไปมองเห็นน่ะ ก็คือเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้จะไม่มีใคร เห็นไหมคะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยมันเวิ้งว้างว่างเปล่า มันไม่มีใครเลย แต่เขาพยายามจะโชว์ โชว์ความเข้มแข็งอะนะคะ ฉันอยู่ได้ชีวิตดีนะ เห็นไหม ท่ามกลาง ความขมุกขมัวเนี่ย ฉันยังนั่งอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหรา ก็คือชีวิตฉันดีมาก ฉันไม่เป็นไรเลยนะคะ ฉันอยู่ได้ ฉันโอเค ถึงแม้ว่าฉันจะต้องอยู่แบบโดดเดี่ยว แต่ฉันแฮปปี้ กินอิ่มนอนหลับ อันนี้คือสิ่งที่แสดงออก แต่ลึกๆที่เขาไม่ได้ให้ใครรู้ก็คือเขายังคิดถึงคุณนะคะ เขายังโหยหาคุณอยู่ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังทำให้เขาอะตัดใจจากคุณไม่ได้นะ บางกรณีก็จะเป็นในเรื่องของเวรกรรม แต่ถ้าเราไม่ได้มองในเรื่องเวรกรรม มันก็จะเป็นในเรื่องคุณยังมีเสน่ห์ต่อใจเขา ยังมีความหลงไหล ถ้าเคย สิบแปด บวกกันนะ ไพ่ใบเนี้ยก็คือก็ยังติดใจเรื่อง สิบแปด บวกอยู่ แต่ถ้าไม่เคย สิบแปด บวกก็คือมันเหมือนกับว่าเขายังหลงไหลอะ ยังคิดถึงรูปร่างหน้าตาของคุณนะ การแสดงออกการพูดคุยของคุณน่ะ ยังมีผลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าเขาก็ยังเก็บซ่อนความรู้สึกดีความต้องการคุณอะไว้ลึกๆนะ อ่ะ แล้วยังไงต่อนะคะ สี่ดาบเป็นการพัก พักฟื้น การพักผ่อน ในเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่มันแย่หรือสถานการณ์ที่มันไม่ดีไปต่อไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือการพัก เพราะฉะนั้นหมอมองว่านี่คือการพักจากปัญหานะคะ แล้วก็หลังจากที่พักจากคุณไปแล้ว ถามว่าเขาคิดถึงบ้างไหม แน่นอนนะคะ มันก็ต่อเนื่องมาจากไพ่เดวิลเนาะ ลึกๆแล้วอ่ะเขายังไม่ได้ลืมคุณน่ะนะ และสิ่งที่เขาซ่อนไว้ก็คือความโหยหา ความรู้สึกแบบอยากจะได้คุณกลับมานะคะ สองถ้วยยังรักอยู่แหละนะ ยังมีใจบางกรณีคือยังรักอยู่ แล้วก็ตอนนี้รู้สึก รู้สึกขาดแคลนความรักและก็กำลังใจ ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขานะคะ โดยรวมไพ่อะจะสื่อว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้ก็ยังมีความคิดถึง ยังมีความโหยหา อาจจะไม่ได้แสดงออก แต่มันสะ มันก็คือถูกเก็บซ่อนไว้ข้างใน ในใจของเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่า อ่ะ ในเมื่อเขาอ่ะก็ยังมีใจให้เรานะคะ มันมีโอกาสไหมอ่ะ ที่เขาอ่ะจะติดต่อกลับมา อ่ะ ขอดู action ถัดไปของเขาเลยละกันนะคะ ที่เขาคิดจะทำในตอนนี้ โอเค สิ่งแรกนะคะ ใบแรก สิบถ้วย เจ็ดถ้วย โอเค มันเป็นความคิดนะ เป็นความคิดที่ว่าเขาอะอยากจะให้เรากับเขาอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ สิบถ้วยความรัก สิบเต็มสิบ แต่มันยังเป็นแค่ความคิดอยู่ เห็นไหมคะ Energy คือนอนน่ะ นอนหลับแล้วเนี่ย เจ็ดถ้วยมันเกี่ยวกับการคิดการเพ้อฝัน แต่ยังไม่ลงมือทำ คือไพ่อะใบเนี้ยมันยังไม่มีการ take action มันคือการนอนหลับ แต่อย่างน้อยในการนอนหลับของเขาอ่ะ มันเป็นการหลับแล้วใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันถึงภาพที่อยากให้เรากับเขาอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอเห็นตอนนี้เขาเริ่ม เริ่มคิดถึง เริ่มอยากที่จะให้เรากับเขาอ่ะได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน มันเป็นความรู้สึกคิด อ่ะ ขอดูซิ คิดอย่างเดียว แล้วจะทำหรือไม่ อ่ะ ขอดูว่าภายในหนึ่งเดือนเนี้ย เขาจะ take action มาที่เราหรือไม่ ขอเป็นหนึ่งเดือนนะคะ สิบเหรียญ แปดดาบ แล้วก็สามถ้วย เขาอยากกลับมานะ อยากติดต่อกลับมา ถ้าเกิดว่าคุณบล็อกเขาอ่ะ ก็ไปปลดบล็อกหน่อยละกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้บล็อกเขา เป็นเขาที่บล็อกคุณนะ เขาก็กำลังคิดอยู่นะคะ บล็อกไปแล้วนี่ ถ้าเกิดจะปลดบล็อกอะ จะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะทักมาได้แบบดูกลมกลืนดูเนียนๆหน่อย แต่ไพ่สามถ้วยอะอยากกลับมา ต่อให้เราอะจะไม่ได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเหมือนเดิม ไม่ได้กลับมาเป็นแฟน ขอเป็นเพื่อนก็ยังดีนะคะ โอเค สิ่งที่หมอเห็นนะคะ ระยะเวลานะคะ ในตอนนี้มันมีอุปสรรคอยู่อะ เพราะฉะนั้นหมอมองว่ามีแนวโน้มที่จะติดต่อกลับมา แต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วแบบภายในหนึ่งเดือนอะนะคะ อยู่ที่ภายในสามเดือนอะมีเกณฑ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าถามว่าเขาคิดในเรื่องการติดต่อไหม เขาเริ่มคิดแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คิดอะไรอะขอดูดีกว่าว่าใจเขาอะลึกๆแล้วอะเขาอยากกลับมาในรูปแบบแฟนบ้างไหม เพราะเห็นแล้วว่าเออไม่ได้เป็นแฟนอะเป็นเพื่อนก็ยังดี งั้นขอดูซิ ใจอะมีความรู้สึกในเรื่องของการกลับมาเป็นแฟนบ้างไหม สามดาบนะคะ สองถ้วย The Star โอเค ขอขยายไพ่สามดาบนะคะ สามดาบคืออะไร สิ่งที่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก่อนในช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไปเนี่ย เขาอาจจะไปสานสัมพันธ์กับใครอยู่ก็ได้นะคะ สิ่งแรกก็คือเขาอาจจะมีใครอยู่ แต่ถ้าในกรณีที่ช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไป เขาไม่ได้มีใครอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าความผิดหวังหรือการเลิกลาครั้งล่าสุดน่ะ เขายังรู้สึกเจ็บปวด เขายังรู้สึกอ่อนล้า เขายังรู้สึกอ่อนแรง สี่ดาบกับ The Star ก็คือเขาต้องการเวลาในการพักฟื้นก่อนนะคะ ต้องการเวลาไปฮิล ฮิลใจหรือไปพักผ่อนในร่างกายของเขาก่อนนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาในความสัมพันธ์แบบแฟนเร็วๆนี้ ก็เป็นไปได้ หรือบางกรณีคนคนนี้เขาเคยมีปมความผิดหวังในอดีต มันก็เลยทำให้เขาต้องระมัดระวังในการที่จะเปิด เปิดใจ เปิด ความสัมพันธ์ให้กับคนใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมองว่าเบื้องต้นนะ เขาคิดจะกลับมานะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นในความสัมพันธ์ในรูปแบบแบบแฟนก่อน ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาแล้วจะคบเป็นแฟนเลยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อว่า ความสัมพันธ์เรากับเขาในช่วงปีนี้จะไปในทิศทางใด ขอเป็นในช่วงปีนี้นะคะ แฮงแมน ราชาเหรียญ แล้วก็ โอเค ขอดูราชินีดาบสิ อืม ถ้าถามว่าทั้งคุณและเขา move on จากกันหรือยัง ก็ยังไม่ได้ move on นะคะ ต่างคนต่างก็ยังนึกถึงกัน คิดถึงกัน แต่เหมือนทั้งคู่ก็มีความอีโก้กันทั้งคู่นะคะ มักจะแสดงออกว่าตัวเองก็อยู่ได้ เข้มแข็งไม่เป็นไร นะคะ บาง บางครั้งนะก็คิดในเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วมองว่าคนคนนี้ต่อให้เขาจะไปคุยกับคนใหม่อะ แต่เขาก็ต้องเหมือนย้อนกลับมาที่คุณอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะ มันยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ ห่างกันไปเพื่อฮีลความรู้สึกนะคะ ช่วงนี้เขาเหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมจริงๆอ่ะ เหมือนคนที่วิ่งหนีปัญหาเนี่ยพยายามปิดกั้น ปิดกั้นความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดในเรื่องของการกลับมา ก็ยังคิดนะคะ ก็ยังคิด แต่เหมือนกับว่าพยายามที่จะ พยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกที่แท้จริงอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็หนีเสียงหัวใจของเขาไม่พ้นหรอก เขาก็จะมีการกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณต้องทำไม่ต้องตาม ไม่ต้องทำอะไร ให้เขาไปคบคนอื่นเลย ให้เขาวิ่งหนีปัญหาไปเลย เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไปไม่รอด เขาก็จะรู้เองว่าไม่มีใครที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีเหมือนคุณ และเขาก็จะเป็นฝ่ายที่วนเวียนกลับมาเอง คุณยิ่งวิ่งตามเขายิ่งหนี เพราะฉะนั้นเราอยู่นิ่งๆนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ